ต้องกินตอนร้อนๆอะมันถึงจะอร่อย
โอ้ยน่ากินอ่ะ
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Chic Chic Channel กดตรงนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Chic Chic Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Chic Chic Channel มาเข้าครัวกันอีกแล้วค่ะ
เย้
ด้วยสถานการณ์โควิด เราอะอยากกินอาหารเกาหลีชนิดหนึ่ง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 
ชนิดอะไรคะ
ก็คือนี่ไง เราอยากกินอาหารเกาหลี
กินชีสค่ะ
ไม่ใช่ วันนี้เราจะมาทำคอร์นด็อกค่ะ
จะบอกว่าคือในห้างอะมันปิดอะแล้วเราอะอยากกินอะเราก็ต้องแบบว่านี่นะเราก็ไป
สั่งซื้อมา
สั่งซื้อมานี่ค่ะ เพื่อที่จะเตรียมมาทำกินเอง
ใช่แล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ส่วนผสมการทำแป้งก่อนนะคะ เริ่มที่แป้งอเนกประสงค์ค่ะ
น้ำตาล เกลือ ยีสต์ ไข่ไก่ แล้วก็น้ำ
น้ำอุ่น
แล้ววัตถุดิบที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ในการทำคอร์นด็อกนะคะ นั่นก็คือ
ไส้กรอก แล้วก็มอสซาเรลล่าชีส
โอ้ยเห็นชีสแล้วน้ำลายไหลเลยอ่ะ
ใช่
เป็นอะไรที่ฟินและอยากกินมาก
ขอบอกว่า ยกมาทั้งแท่งค่ะ
โอ้โห โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
เริ่มกันเลยค่ะ
เราเริ่มที่จากแป้งก่อนนะคะ
ใส่แป้งเข้าไปนะคะ
น้ำตาล เกลือ
ยี
ยี
ส
สต์
นี่นะคะ
จากนั้นแล้วเราก็คน
คน
เป็นคนปะคะ
เป็นค่ะ
เป็นค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะตอกไข่ใส่เข้าไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใส่ไข่เข้าไปเลยค่ะพี่ฝน
นี่ค่ะไข่ไก่1ฟองนะคะ
แล้วก็คนก่อนแล้วค่อยตามน้ำเลยฝันตามด้วยน้ำ
อุ่น
มันจะได้ผลไหมเนี่ยจะได้เรื่องไหมเนี่ย
ใส่น้ำ
จะกินได้ไหมครับอันนี้เคยทำครั้งแรกกันไหมเนี่ย
ครั้งแรกไงคอสเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเหมือน
ใช่ค่ะ
แล้วใครจะกินคนแรกเนี่ย
ต้นฉบับเปล่า
ใช่โอเค เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันนะคะ
เป็นคนก็ต้องคนระหว่างที่พี่ฝันคนไปนะคะ เดี๋ยวพี่ฝ้ายนะคะ จะมาหั่นไส้กรอกกับชีสค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาหั่นชีสกับไส้กรอกกันเลยนะคะ
เดี๋ยวพี่ฝ้ายจะหั่นครึ่งนะ ปึ๊บนี่
ชีสของเราน่าทานมากเลยบอกให้
ก้อนใหญ่ขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มนะคะ ต่อไปชีสพี่ฝันอะหน้าที่เธอ
ชีส
เอาแบบว่ามีทั้งแบบชีสอย่างเดียวแล้วก็ไส้กรอกกับชีสด้วยนะ นี่ถ้าเราเสียบทั้งแท่งนี้แล้วก็ จะหาไส้กรอกใหญ่ๆมาได้ไหม
เดี๋ยวนะเราหากระทะก่อน
ใช่
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่ามันจะได้ผลไหม
ชีสแบบแน่นมาก
นี่อย่างนี้ ต้องกินให้หายอยากไปเลย
หายากเลยเหรอคะ
ใช่ ในเมื่อเราบินไปกินต้นฉบับที่เกาหลีไม่ได้ เราก็
เราก็ต้องทำกินเองที่บ้าน
ทำกินเองที่บ้านนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมพี่ฝน
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวใช้แรปนะคะ แรปไว้ให้แป้งนะคะ มันฟูขึ้นมาเป็น2เท่านะคะ
ใช่ค่ะ
แรปยังไงแรปโย่
เยอะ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 ไม่ใช่
ตูดโยกโยกโยกใช่ นี่ค่ะปิดไม่ให้อากาศเข้าไปนะคะ
เข้าไปใช่
เพื่อให้ชีวิตมันทำงาน
ทุกวันนี้ชีสมันไม่ทำงานหรอ
ไม่ทำ
Work from home อยู่
ใช
แล้วดูดิ
่
ชีสเราใหญ่มากอ่ะ นี่เราจะทำแบบไส้กรอกอย่างเดียวด้วยนะ
คือถ้าเราไม่เกรงใจกระทะนะ เราคงทำแบบบิ๊กๆอย่างเงี้ย
ใช่ ต้องหาไม้ก่อนนะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งของเรานะคะ ก็ฟูเป็น2เท่าแล้วค่ะดูมันป่องๆ
มันป่องมากเลยอ่ะ
ขั้นตอนต่อไปของเรานั่นก็คือการชุบแป้งทอด
ทอด
นะคะ เดี๋ยวเราให้รอในน้ำมันมันร้อนจัดๆอันนี้เราก็จะชุบก่อนนะ
กลิ่น
เดี๋ยวเราจะลองดู นี่นะคะ พอชุบแบบนี้เราเห็น
นี่อุ้ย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 
แล้วไงต่อครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาชุบเกล็ดขนมปังนะคะ นี่
นี่นะคะ แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปัง
ป
ชุบเสร็จแล้วก็ปั้นปั้นปั้นค่ะ
ั้นเลยจ้ะ
เฮ้ยรูปร่างดีนะเนี่ยสวยนะ
เฮ้ยดูดีอ่ะ
เอ้ยแบบนี้ก็เข้าครัวเก่งอยู่นะจ๊ะ
แต่หาสามีไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อชุบชุบชุบเข้าไป
นี่ค่ะ อ่าเฮ้ยทำไมหนูทำไม่ได้ล่ะ
เขามีบอกว่าอีกแบบหนึ่งก็คือเอาไปใส่แก้วทรงสูงอ่ะ
ใช่
แล้วก็จุ่ม
ก็จุ่ม นี่นะคะ
ของหนูน่าจะเละค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้ทุกคนมากดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราดีกว่า แล้วถ้าใครชอบของพี่ฝนนะคะ ก็กดแฮชแท็กพี่ฝนนะคะ ชอบของพี่ฝันก็แฮชแท็กฝันค่ะส่วนถ้าชอบของพี่ฝ้ายก็แฮชแท็กพี่ฝ้ายเชียร์กันเข้ามาว่าของใครสวยที่สุด
แค่พี่ฝันค่ะ ใช่แล้วค่ะ อ่า
ใครน่าทานที่สุด
ขอเกลี่ยก่อนนะ
มันก็ทำหม้อเดียวกันเปล่า
ไอ้แต่วิธีการเขาเรียกว่าอะไรนะรูปทรงอย่างนี้ไง
เออ
มันจะออกมาน่าทานเหมือนกันหรือเปล่า
หรือเปล่า
ยังไงต่อครับ
แล้วก็เอานี้นะคะอ่า
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เกล็ดขนมปังค่ะ
ที่ทอดออกมาแล้วมันจะกรอบๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่พอใส่เกล็ดขนมปังแล้วก็สวยหมดเลยนะ
นี่
อ่าสวยหมดค่ะ
เฮ้ยดูcorndog ของฝนอะดูอ้วก
อ่า อวบว่าล่ะ
ของเราทำไมมันดูแห้งวะ
นี่เห็นไหม
มาเดี๋ยวเรามาลองดูกระปุกของเรากันนะคะ นี่นะคะ
กดแฮชแท็กเชียร์กันเข้ามานะคะว่าชอบของใคร
ฝนถือให้หน่อยดิ
นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูนะมันมี3แท่งอันนี้คือของพี่ฝ้ายพี่ฝนแล้วก็ของพี่ฝันนะคะ
อืมสวยงามหมดเลยนะใช้ได้เลย
โอ้
ไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำมันเดือดนะเดี๋ยวเราจะลงไปทอด
ไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำได้
ใช่แล้ว
แต่รสชาติจะได้หรือเปล่าต้องไปลุ้นกัน
นี่ระหว่างนี้ก็จะให้พี่ฝนนะคะพันไส้กรอกรอ
ใช่ค่ะพันแป้งรอนะคะแล้วก็ไปชุบเกล็ดขนมปังเสร็จแล้ว
แล้ว ใช่แล้ว โอเค
เราก็เอาลงไปทอดเลยค่ะ
นี
แต่ต้องให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ
่ ได้
ระหว่างที่รอนะคะเราก็ต้องรอราดคอ
รอราดช็อต
อ่าร้อนแล้วช้อนใช่ไหมคะ
เอาจาน
อาจารย์จานจาน
ทอดให้เหลืองนะคะเหลืองกรอบนะคะใช้นี่นะคะราดซอสมะเขือเทศนะคะของ
อะไรคะ
ดอยคำ
ได้ค่ะ
ซอสมะเขือเทศดอยคำนะคะ
ไม่ใช่เป็นสปอนเซอร์นะคะ
นี่เราก็จะทอดให้เหลืองกรอบ
อุ้ยเหลืองแล้วว่า น่ากินมากเลยอ่ะ
จริงๆมันโรยน้ำตาลได้ด้วยนะ
ได้
อันนี้เรา
งั้นเดี๋ยวเราจะมาราดซอสกันนะเดี๋ยวตอนนี้รอให้มันเหลือง
ซอส
ให้มันเหลืองสีทองอร่ามก่อนนะ
กรอบน่าทาน
ใช่ดูเหมือน
คะ
corndog มากเลยอ่ะ
น่ากินมากๆ
อย่าให้ไหม้นะพี่ฝัน
ไม่ไหม้แน่นอน
ไม่ไหม้
ไม่ไหม้
ไม่ไหม้ไม่ไหม้
เป็นแม่สีเรือนมาก
แม่สีเรือนมากๆเลยค่ะอุ้ยชีสออกมา ชีสออกมาชีสทะลักอ่ะ
ดูดิแสดงว่าแป้งเราบาง
อุ้ย
นี่โอเคค่ะเดี๋ยวกระดาษซับน้ำมัน
กระดาษซับน้ำมันนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นเลยนะคะ
ใครเคยไปลองกิน
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
ใครเคยลองกิน corndog มั่ง นี่ไปลองทำกินที่บ้านได้นะ
ดูซิว่าเราจะทำสำเร็จไหมดูสิชีสไม่แน่นได้ยังไงอ่ะดู
ใช่ชีสใหญ่นี่ของพี่ฝ้ายนี่ของพี่ฝนแล้วก็นี่ของพี่ฝันนะคะทุกคน
ใช่
ใส่จานสวยงามเลยค่ะ
อุ้ยรอ
คือของสองคนนั้นอะทะลัก
โอ้ยนี่ของพี่ฝ้ายนะคะ
นี่ของพี่ฝัน
ของพี่ฝัน
โอ้ทำไมของพี่ฝันมันมีเหลือสองท่อนเนี่ย
แล้วส่วน
อันนี้ของพี่ฝน
อันนี้ฝน กดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดแฮชแท็กมานะคะว่าชอบของใคร
ฝ้ายฝันฝนนะคะ
เดี๋ยวเราจะราดซอสนะคะเราจะราดซอสนะคะจริงๆมันต้องราดซอสกับอะไรนะคะคัสตาร์ด
แต่ว่าตอนนี้มีแค่ซอสก็กินแค่ซอสก่อนนะคะ
ใช่เราชอบแค่ซอส
เฮ้ย
นี่โอ้โห
โอ้โห
ทำไมมันไม่ลงตรงกลางเนี่ย แค่นั้นตอนนี้ก็ได้เวลาชิคๆลองกินแล้วค่ะ ขอบอกว่าของฉันหมดเลย
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ทำไมอ่ะ
อันนี้ต้องของหนู
ของหนู
นี่นะคะ
อ่า แล้ว
เราก็ได้คอร์นด็อกที่เราทำกินเองที่บ้านมาเรียบร้อยแล้ว
แต่เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่ารสชาติมันจะ
ไหนลองกินซิว่าชีสมันจะออกมาเป็นยังไงไหนโชว์ซิทีละคนเลย
โอ้ย ชีสยืดไหมพี่ฝ้าย
ใช่ก่อนเลย
ว้า
โอ้โห
ว มีควันออกมาแบบร้อนๆเลย
ร้อนไหมพี่ฝ้าย
อร่อย
อร่อย
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนแล้วใช่ไหม
นี่แหละใช้วิธีอย่างนี้ในฝันบีบมาให้ดูบีบมายืดดิ
นี่เราจะบิยืดให้ดูนะ
ดูยืดยืดยืดแบบต้องกินตอนร้อนๆอะมันถึงจะอร่อย
โอ้ยน่ากินอ่ะ
ยืดไปถึงดาวอังคารเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้ถ้า
แล้วดูควันแบบควันออกมาแบบ
เยอะมาก
อย่างนี้ถ้าเราอยากกินฮอทดอกอยู่ในนั้นด้วยทำไงอ่ะ
นี่ไงอยู่ข้างๆนี้ก็ต้องกินฝั่งนี้
อ๋อ
ก็กินข้างใน
ใช่นี่เดี๋ยวดูแป้งนะแป้งมันแบบอุ้ยใช่เลยอ่ะคอส
อ่ะ
ให้ฝนกินซิยืดไหมยืดไหม อืม เหมือนในทีวีเลยอ่ะ
อืม
อืมฟินมากเลยอ่ะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะเสียมารยาทในการใช้มือนิดนึงเมื่อกี้ <laughs> แต่มันฟินมากๆอ่ะ
ยืดไปถึงดาวอังคารเลยอ่ะ
เป็นไงบ้าง ถือว่าสำเร็จไหม
สำเร็จค่ะบอกเลยว่าอร่อยมากแล้วทำ
อร่อยด้วย
แต่เท
เองทำง่ายมากเลยนะบอกเลยแค่มีแป้งสาลีอเนกประสงค์
ใช่
ใช่ค่ะ
เกลือ
เกลือ
น้ำตาลยีสต์
โอ้โหฟิน
กินได้แล้วอะ
ปกติจิ้มจิ้มอย่างอื่นได้ไหม
ปกติคือปกตินะ
แต่หนูว่าจิ้มซอสอร่อยสุดแล้วนะ
ก็คือมันจะมีซอสแล้วเราสามารถโรยผงแบบผงปาปริก้าผงลาบ
อ๋อ
ใช่แล้วแต่เราชอบ
ผงชีสได้แล้วหรือเป็นน้ำผงน้ำตาลก็ได้โรยน้ำตาลได้
อ๋อเป็นผงลาบอะไรอย่างนี้เป็นรส
ใช่เพราะว่าในร้านดังๆอ่ะเขาจะมีผงให้เราเลือกหลายอย่างเลย
ต้น
เขาเรียกว่าอะไรดัดแปลง
ใช่ อันนี้เราก็ทำกินกันที่บ้านง่ายๆนะคะแล้วก็หาของในบ้านดีไม่ดีจะเอาผงลาบมาโรยด้วย
ๆโอ้ไม้ดูแล้วไม้เดียวน่าจะอิ่มแล้วเนี่ย
ไม่อิ่มซีชีสอ่ะ
อร่อยมาก
ชีสมันอร่อยมากเลยคอสบอกเลยอยากลองไหมคะนี่
ไหนไหนลองหากินเข้าไปถึงฮอทดอกให้หน่อยฮอทดอกกับไส้กรอกเนี่ย
ฟินอะ ไส้กรอกชีสแบบสะใจอ่ะ
ไส้กรอก ใช่
อยากได้ชีสทั้งแท่งอ่ะ
เนาะ
อือหือ อร่อยอ่ะไส้กรอกอร่อย
ยังหาไส้กรอกไม่เจอ
แป๊บนึงนะคะ
ไส้กรอกมันอยู่ด้านล่างเอาง่ายๆว่าท่อนนี้เป็นไส้กรอกท่อนบนเป็นชีส
ถ้าเราเปลี่ยนเป็นไส้กรอกอยู่ข้างบนชีสอยู่ด้านล่างได้ไหม
ได้
ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้
จะเป็นชีสทั้งแท่งก็ได้นะเออแล้วแต่เราเลย
อ๋อ อ๋อไม่จำเป็นว่าต้องมาครึ่งกับครึ่งอืม
อืม
แล้วแต่เราชอบ
อร่อย
เปลี่ยนเป็นลูกชิ้นอย่างนั้นได้ไหมก็ได้
ได้
ก็ได้นะ
ยังไม่เคยทำนะ
<laughs>
เดี๋ยวต้องลองทำคอสแต่ตอนนี้นะพวกเรานะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้แบบว่าฟินมากเลยอ่ะ
อ่า
ไปกินต่อไม่รอแล้วนะ
ใช่ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อยากจะไปทอดอีก
Subscribe ให้พวกเรา Chic Chic Channel ด้วยนะคะและอยากให้พวกเราทำอาหารอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนี้นะคะบ๊ายบาย เพิ่มซอสอีกดีกว่า ชีสเราหมดแล้วอะ อร่อยมาก